วิธีการใช้งานเครื่องพิมพ์งานถ่ายเอกสารสแกนเนอร์ด้วยตนเอง 1. ติดต่อเจ้าหน้าที่ประจำเคาน์เตอร์ยืมคืน ชั้น 1 อาคารช่วงเกษตรศิลปการ เพื่อขอรับบริการ 2. ทำการลงทะเบียนโดยการกรอกชื่อ นามสกุล ที่อยู่อีเมล และรหัสผ่าน เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้ว ให้ตรวจเช็คอัตราค่าบริการได้ที่บริเวณเครื่องพิมพ์ หรือบนเว็บไซต์ 3. แจ้งเจ้าหน้าที่ประจำเคาน์เตอร์ยืมคืนชั้น 1 อาคารช่วงเกษตรศิลปการ เพื่อขอเติมเงินสำหรับการใช้บริการ กรณีที่ท่านต้องการพิมพ์งาน กรณีที่บันทึกงานลง Flash Drive และนำมาพิมพ์ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ที่สำนักหอสมุดจัดเตรียมไว้ 1. เสียบ Flash Drive ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ 2. เลือกไฟล์ที่ต้องการพิมพ์ จากนั้นใส่ชื่อและรหัสผ่านในหน้าจอ Pop-up Paper Cut 3. ทำการเข้าสู่ระบบที่เครื่องพิมพ์ โดยใช้ชื่อและรหัสผ่านที่กำหนดไว้ 4. เลือกเมนู Print All เพื่อทำการพิมพ์ หรือเลือกเมนู Print Release เพื่อตรวจสอบก่อนสั่งพิมพ์ โดยจะสามารถเลือกเป็นสีหรือขาวดำ การพิมพ์หน้าหลัง หรือจำนวนชุดที่ต้องการพิมพ์ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้ว ให้เลือกเมนู Print เพื่อรับเอกสารและออกจากระบบ กรณีที่ท่านต้องการถ่ายเอกสาร 1. วางต้นฉบับที่ต้องการจะถ่ายเอกสารให้ถูกต้อง 2. เข้าสู่ระบบโดยใช้ชื่อและรหัสผ่านที่ได้สมัครไว้ เลือก Device Functions Use Device Function 3. เลือกเมนู Copier Classic ตั้งค่าหน้ากระดาษและจำนวนชุดที่ต้องการถ่ายเอกสาร จากนั้นเลือกเมนู Start และรับเอกสาร กรณีที่ท่านต้องการสแกนเอกสาร 1. วางต้นฉบับที่ต้องการจะสแกนให้ถูกต้อง 2. เสียบ Flash Drive 3. เข้าสู่ระบบโดยใช้ชื่อและรหัสผ่านที่ได้สมัครไว้ จากนั้นเลือก Device Functions Use Device Function เลือกเมนู Print Scan เลือกเมนู Scan to Storage Device USB เลือกเมนู Scan Setting เพื่อตั้งค่าสีหรือขาวดำ ประเภทไฟล์ หรือความละเอียด จากนั้นกด Start เมื่อเครื่องสแกนเสร็จแล้ว จะจัดเก็บไว้ที่ Flash Drive หากมีคำถามหรือพบปัญหาในการใช้บริการ กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ยืมคืน ชั้น 1 อาคารช่วงเกษตรศิลปการค่ะ